จุดประสงค์การทดลองการตกผลึกของสารส้ม คือเพื่อแยกสารส้มออกจากสารละลายสารส้มอิ่มตัวโดยวิธีการตกผลึก
เข้าสู่ช่วงแนะนำอุปกรณ์ หนึ่ง สารส้ม สอง แก้ว สาม น้ำ สี่ สีผสมอาหาร ห้า ด้าย หก ไม้หรือตะเกียบ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่สารส้มลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนค่ะ คนรอให้สารส้มละลายนะคะ พอสารส้มเริ่มละลายแล้วนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารลงไปเลยค่ะ และเราจะให้สารส้มเย็นตัวลงจึงจะเทใส่แก้วค่ะ พอสารส้มเริ่มเย็นตัวลงแล้ว เราจึงเทใส่แก้วค่ะ จากนั้นก็นำสารส้มที่ผูกกับตะเกียบมาจุ่มลงไปเลยค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาดูผลลัพธ์กันค่ะ
ช่วงอภิปรายผลการทดลอง
จากกิจกรรมพบว่า เมื่อนำสารส้มละลายในน้ำที่ให้ความร้อนจนกระทั่งสารส้มไม่สามารถละลายเพิ่มได้ จะทำให้เกิดสารละลายสารส้มอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูง
ครับ และเมื่อหยุดให้ความร้อนจะทำให้สารละลายอิ่มตัวมีอุณหภูมิลดลง และสารส้มที่เป็นตัวละลายจะแยกออกจากสารละลาย ซึ่งผลึกของสารส้มที่สมบูรณ์จะมีลักษณะเป็นทรงแปดหน้าครับ ต่อไปเราไปฟังช่วงสรุปผลการทดลอง
ช่วงสรุปผลการทดลอง หนึ่ง เมื่อเตรียมสารละลายอิ่มตัวในน้ำร้อนแล้ว สอง นำมาทิ้งไว้ให้เย็น สารส้มที่ละลายอยู่มากเกินไปจะแยกตัวออกมา สาม สารส้มส่วนเกินนี้จะรวมตัวกันอย่างเป็นระเบียบทำให้เกิดเป็นผลึกขนาดเล็กน้อยภายในหนึ่งวัน ผลึกที่ได้คือการนำสารละลายกลับมาเป็นของแข็งที่มีรูปร่างสวยงามนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ